มีการเย็บ
ค่ะวันนี้เราจะมาสาธิต
สาธิตการทำมาลัยผ้าขาวม้า
การทำมาลัยผ้าขาวม้านะคะ ผ้าขาวม้านี่ มีประโยชน์หลายอย่าง ค่ะ
ครับ
จะนุ่งอาบน้ำจะคาดหัวจะพันคอกันหนาวค่ะทำได้ทุกอย่างนะคะแล้วเป็นสินค้าที่เราทำขึ้นมาเพื่อ ให้มัน
เพิ่มมูลค่า
เพิ่มมูลค่าขึ้น แล้วก็เป็นของขวัญของฝากแต่ละคนที่ รอบเมื่อกี้นี่ก็ เขาแต่งงานลูกสาว เขาให้มาทำตัวนี้แหละ เพื่อที่ไปให้แขกค่ะ
ครับ ของชำร่วย
ของชำร่วยให้แขกค่ะ
ด้วยว่าถ้า เอาผ้าผืนใหญ่ๆงามๆก็เป็นของไหว้เลย
ค่ะ
สี
อันนี้จะเป็นผ้าขาวม้าที่นุ่งได้เลยเวลาเราคลี่ออกมา
ลมน้อย
ค่ะ แต่ว่าวิธีการทำเนี่ยมันจะต้องพับ พับผ้าขาวม้าให้เหมือนกับพับไปพับมากว่าจะมามัดได้นะคะ เราต้องพับอยู่ที่3 เซน ค่ะ พับไปพับมา3 เซน ค่ะต้องพับให้เท่ากัน ให้เสมอกันเวลา ออกมาแล้วมันจะเท่ากันหมดมันจะไม่สูงไม่ต่ำค่ะ
เออทำไมมันทีมอุปกรณ์
ค่ะเราใช้ตัวนี้หนีบเอาไว้ค่ะ
เราต้องเตรียมอุปกรณ์เราใช้ไหม
แล้วก็เราก็พับทางอื่นได้อีกต่อค่ะ
ทั้งผืนต้องเป็นอย่างนี้ใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะพับอย่างนี้ไปตลอด ค่ะ แต่การพับนี่ต้องใช้เวลา
ครับ
เพราะว่ากว่ามันจะเท่ากันกว่าเราจะมาจัดที่ได้
แต่พี่ฟองทำสวย
ค่ะ
สวยมากแต่ก่อนเป็นครูแล้ว
เราต้องพับให้เท่ากัน
ครูแล้ว
ค่ะ
ทำข้อมือเจ็บ
ข้อมือ
อันนี้เรียบร้อยแล้ว
นี่สมมุตินี่อันนี้เรียบร้อย
เสร็จแล้วเออ
โอ้อัน
แล้ว
โอเค
นี้พับแล้วอ่ะโอเค
เออ
เรียบร้อยแล้วจะเป็นอย่างนี้
อันนี้เรียบร้อยอันนี้เรียบร้อยแล้ว
แสดงว่าไม่เป็นหิวข้าวแล้ว
ใช่
เบาหวานเบาหวาน
เพราะว่าเราไม่ได้พับไว้
คุณนี่เริ่มเป็นเบาหวาน
ค่ะ แล้วทีนี้ จากชายนะคะจากชายผ้า จากชายผ้า
ไม่ต่อเลยวิธีจะได้ไม่
มาหาตัวที่เราจะมัด ความยาว6 นิ้ว
เออ
ค่ะเพื่อที่จะทำชายที่ได้สวย แบบนี้ค่ะ
อันนี้พี่พวกพี่มีตำรา
มี
มีตำราด้วยเนาะ
ค่ะ
คือหนึ่งเราสอนแล้วก็จะมีตำราให้เด็กมันทบทวน
แจกใช่ค่ะเราจะมีตำราแจกแล้วก็วิธีทำด้วย
ครับ อ่า ครับโอเคครับ
ค่ะอันนี้เราก็ใช้สมมุติว่า
พิมพ์ให้ผู้ที่มาเรียนด้วยนะคะ
ตรงนี้
หัวคิดได้ไม่ให้พูดแสดงดัง
6แล้วนะคะ
อุปกรณ์
6 นิ้วแล้วนะคะ
โอ้ยัง
เราก็จะพับเข้าอย่างนี้นะคะสมมติว่าชายเนี่ย6 นิ้ว
ครับ
แล้วก็ใช้เชือกนี่เป็นเชือกที่เข้ามาร้อยมาลัย มันจะเหนียวแน่นแล้วก็เวลาทำลายเนี่ยมันจะสวยมันจะไม่คลาย แต่อันนี้เราหาเชือกไม่เจอ <laughs> ก็เลยเอาพรมมาแทน พรมนี่เวลาทำแล้วมันจะยืด
ครับใช่
เวลาเราทำเสร็จแล้วมันจะคลายออกค่ะมันจะไม่แน่น เราก็ใช้ตัวนี้ผูก วิธีผูกเนี่ย ถ้าเราผูกไม่ตามขั้นตอนมันก็จะไม่สวยแล้วก็จะหลุดออกมาเลย ปมมันอยู่ที่ไหน
ได้อยู่ ที่ได้นะ
กำลัง
ได้
ได้แล้ว
ไม่ได้ตัวอย่างเฉยๆ
เราจะใช้แค่2ข้อมือ ค่ะมัดกลีบจะให้เป็นกลีบ ค่ะ
ไปแก้
แล้วก็พันไป
อืม
ค่ะ พอพันไปเสร็จแล้วเราก็ล็อก เพื่อไม่ให้มันหลุดออกค่ะ
ดึง
ดึงเวลาดึง เราจะดึงไปข้างหลังไม่ได้ต้องดึงมาข้างหน้า มันถึงจะไอตัวข้างๆเนี่ยได้เนี่ย เขาจะเป็นเรียงสวยค่ะถ้าดึงสลับไปสลับมามันก็เหมือนกับเราผูกเงื่อนที่ ไม่รู้จะผูกยังไงค่ะ แล้วก็ดึงมาข้างหน้า เสร็จแล้วกลีบต่อไปเนี่ย เราจะต้องใช้นิ้วของเราเพื่อที่จะสอดให้ได้ค่ะ
เป็นอีกหก
อย่างนี้ค่ะ
อืม
ให้นิ้วเราสอดได้แต่ละกลีบ พอสอดเสร็จแล้วก็ มัดต่อเลยค่ะ ผูกต่อ ผูกสัก2 ครั้ง พอ2 ครั้งเสร็จ แล้วก็มาผูกตัวแรก
นะ
ต
อืมั
วครั้งสุดท้าย
ครับ
แล้วก็ใช้วิธีล็อก
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมดึงมาข้างหน้าค่ะ แล้วก็ผูกต่อไป
ไป
ใช้นิ้ว
ไม่ได้คน
ขนาดนิ้วพอดี
อยากซื้อซ้ำซื้อเสร็จ
อันนี้ก็จะได้กลีบที่3กลีบที่3นี่เราจะยัง
อืม
ผูกรอบ
เหมือนเดิม
อันที่3อยู่
ครับ
ค่ะ เราจะผูกรอบอันที่3อยู่ ค่ะสัก2ครั้งแล้วก็ดึงด้วย ค่ะ2ครั้งเสร็จแล้วเราก็เอาด้ายลงมาที่กลีบที่2ค่ะเพื่อจะให้ตรงนี้เป็นลาย
ครับ
ค่ะ
มันใหม่กล่อง
ค่ะเสร็จแล้วเราก็
อืม กล่องใหม่
ของล็อกอีกเหมือนกัน
ค่ะล็อกอีกเหมือนกัน
ไม่รู้
สอง
หาไม่เจอ
สามสามสามล็อกสอง
ล็อกทุกครั้ง
สี่ล็อกสาม
ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วตรงนี้เขาก็จะเป็นลายของเขา ค่ะแล้วเราก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ
ทำไปเรื่อยเรื่อยจนจบ
ใช้นิ้ว ค่ะ จนจบ
เอาจบ
จบแต่จบ
จบ
จบจบ
เดี๋ยวนะคะ
ยาวนะคะ อืม
ค่ะ
ทำ
นี่ค่ะมันก็จะเป็นลายของเขา
มาลัยกรทำยาก การมัดการมัดการมัดถ้าไม่สวยการมันก็ไม่สวย
ถ้าเราผูกกลับไปกลับมา ค่ะ
เวลากะ
อุ้ยพ่อ
ดึงแรง
เนี่ยเชือกมันเล็ก
ถ้าเชือกตัวใหญ่มันจะ
ค่ะใช้เชือกของเขามันจะ แน่นค่ะ